สวัสดีค่ะพี่ๆจ๋า ป๊าป๊าช็อปนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวเป็นตัว Dinim jacket นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวดูกันแบบไวๆไปเลยนะคะพี่จ๋า เดี๋ยวดูกันแบบไวๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มแกะกันเลยจ้า เดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันเลยนะคะพี่ๆขาตัวนี้เป็นแจ็คเก็ตยีนนะคะ เปิดอีกลูกนึงนะคะ มาดูงานไปพร้อมๆกันเลยนะคะพี่ๆจ๋า เดี๋ยวมาดูงานไปพร้อมๆกันเลยนะคะ งานค่อนข้างสวยเลยนะคะพี่ๆขา งานค่อนข้างสวยเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวพี่ดูตัวนี้เป็นงานป้ายเพชรนะคะ ป้ายเพชร Dinim jacket นะคะ งานคือสวยมากนะพี่นะ เป็นงานแจ็คเก็ตแบรนด์รวมหญิงชายนะคะ แจ็คเก็ตแบรนด์รวมหญิงชายงานคือสวยมากนะพี่นะ อยากให้พี่ได้งานสวยๆไปขายกันนะคะ อยากให้พี่ได้งานสวยๆไปขายกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆไปเลยนะพี่นะ เป็นงานแจ็คเก็ตยีนนะคะ นี่ พี่ดูความเท่อะพี่ดู งานคือสวยมากนะพี่นะ งานคือสวยมากนะคะ พี่ดูนะคะ งานสวยค่ะ โอเค เดี๋ยวพี่ดูนะคะ แสงมันค่อนข้างสะท้อนนะทางนี้ สวยค่ะพี่ขา เรามาดูไปด้วยกันเลยนะคะ เป็นงานแจ็คเก็ตยีนนะคะพี่ขา Can you wear this one? เดี๋ยวให้บางใส่ให้ดูนะคะพี่ขา เดี๋ยวให้บางใส่ให้ดูนะคะ เนี่ยพี่ดูนะ เป็นงานยีนนะคะ แจ็คเก็ตยีนนะพี่นะ เท่ๆนะคะ ได้ทั้งหญิงได้ทั้งชายนะพี่นะ มีทั้งหญิงทั้งชายเลยนะคะ เท่ๆนะพี่นะ โอ้โห เท่มากนะพี่นะ พี่ดู งานคือโคตรเท่นะคะ มีทั้งไซส์ผู้หญิงไซส์ผู้ชายนะคะ โอเคค่ะ งานแบรนด์เยอะมากนะคะพี่ขา เดี๋ยวเรามาดูกันแบบเร็วๆนะคะ รีวิวเสื้อยืดเบอร์2มีไหมคะ สวัสดีค่ะพี่รัติพงศ์เสื้อยืดเบอร์2เข้าวันที่25นะคะ ของเพิ่งหมดนะ เสื้อยืดเบอร์2หูวินเทจพี่จ๋า พี่ดูนี่ หูพี่ดูนี่ พี่ดู วินเทจนะเนี่ยพี่ ปังเลยนะ เดี๋ยวให้บังใส่ให้อยู่ What is this brand?
मेरे ख्याल से Tioga Sport.
Tioga Sport นะคะ เป็นแบรนด์นะพี่นะ เป็นแบรนด์นะคะ เป็นหัวแบรนด์เลยนะเนี่ยพี่จ๋า เดี๋ยวปะ
Yeah.
เดี๋ยวพี่ดูนะ ตัวนี้คือเท่มากนะพี่นะ เท่มากนะคะ งานคือเป็นงานแบรนด์เลยนะพี่นะ ดูพี่ดูค่ะ ใครอยากขายนะคะ แจ็คเก็ตยีนตอนนี้น้องจัดโปรราคาสุดพิเศษเลยนะคะ ให้ไป 2,300 นะ แจ็คเก็ตยีนเนี่ยทั้งตัวเนี่ยหนูให้พี่ไปทุนตัวละ23 บาท คุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะคะพี่จ๋า คุ้มยิ่งกว่าคุ้มโคตรเท่นะพี่นะ โคตรเท่นะคะ พี่ดู แจ็คเก็ตยีนในราคาทุนตัวละ23นะคะ 45 กิโลนะคะ เนี่ยพี่ดูเท่มากนะคะ very good อ่ะ สวยแบบเท่มากนะคะพี่ขา ตัวนี้จัดโปรไปที่ 2,300 นะคะ จัดโปรโมชั่นนะคะ 45 กิโลนะคะแจ็คเก็ตยีนนะคะพี่ๆขาเดี๋ยวเราดูกันไปนะคะ ดูกันไปเรื่อยๆเลยนะคะพี่ๆขา พี่ดูค่ะ เท่ๆนะคะ เท่ๆนะคะพี่ๆขา โอเคค่ะ ดูกันไปนะพี่นะ เดี๋ยวเรารีบนะ เพราะว่ามันค่ำแล้วนะคะ เป็นแบบเสื้อกั๊กอย่างนี้ก็มีนะพี่นะ แบรนด์ Denim นะคะ เดี๋ยวโอเค โอ้อันนี้เท่มากเลยนะพี่นะ พี่ดูตัวนี้ดิ ตัวนี้เท่มากนะคะ นี่พี่ดูค่ะ งานเท่ๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันแบบเร็วๆนะคะ เร็วๆนะคะ เดี๋ยวพี่ดูนะคะ พี่ดูจ้ะ คือสวยนะคะพี่ขา สวยนะคะ นี่ตัวนี้มีเป็นแบบ hood ด้วยนะพี่นะ
Oh,
hood ด้วยนะ โอ้โห มีเป็น hood ด้วยนะพี่นะ
this
โคตรเท่อะ
very fashion, huh, this one.
very fashion
I wear.
อย่าอยู่ไป เดี๋ยวพี่ดูนะ คือมันสวยนะพี่นะ น้องแนะนำเลยในราคาทุนตัวละ23 บาท 23 บาทได้ยีนขนาดนี้คุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะพี่นะ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มใส่อย่างดีพี่จ๋าใส่อย่างดีแล้วเป็นแบรนด์นะคะ very good เดี๋ยวให้ท่านดูข้างหลังนะพี่นะ เนี่ยพี่ดูทุนตัวละ23 บาทคุ้มมากนะพี่นะ คุ้มมากพี่ดูอย่างเท่อะอย่างเท่นะพี่นะ เนี่ยดูนะพี่นะ
One second, huh, sorry.
โอเคโอเค เนี่ยพี่ดูนะ งานคือแบบเท่ๆนะ อยากให้พี่ดูงานเท่ๆนะคะ โอ้โหพี่ดูตัวนี้ ตัวนี้มีแบบ เขาเรียกอะไรนะ paint ลายด้วยอ่ะพี่จ๋า มีเป็นแบบ paint เป็นรอยลายเมฆด้วยนะตัวนี้พี่จ๋า พี่ดูไซส์ผู้หญิงเนี่ย ตัวนี้แฟชั่นเลยคือสวยมาก พี่ดูจ้ะ สวยมากนะพี่นะ น่ะ พี่ดู งานคือสวยมากนะ อันนี้ไซส์ผู้หญิงนะคะ อยากให้พี่ดูนะ อย่างสวยนะคะ งานคือสวยๆเลยนะพี่นะ งานคือสวยๆเลยนะคะ เนี่ยเป็นตรงนี้เป็นทรง crop แฟชั่นนะคะ ผู้หญิงก็มีนะพี่นะ ทุนตัวละ23เอง คุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะพี่นะ
Wow.
ทรง crop นะ ตัวนี้ทรง crop สวยมากนะพี่นะ
Mark.
สวยมากทุนตัวละ23จ้ะ ตัวนี้ได้มีทั้งได้ทั้งชายได้ทั้งหญิงนี่ทรง crop อีกแล้วพี่จ๋า ทรง crop คือขายดีมากช่วงนี้เขา
Vintage.
ใช่เนี่ยพี่ดูเป็นแบรนด์แล้วเนี่ยพี่ดูทรง crop คือสวยมากอะใส่แบบเปรี้ยวจี๊ดอะพี่จ๋า น่ะสวย ทรง crop เหมือน กัน
Old Navy.
Old Navy นะคะ ทรง crop Old Navy นะพี่นะใส่กับเสื้อยืดนะพี่นะ สวยจ้ะ หรือว่าจะแบบเสื้อ crop นะพี่นะน่ารักน่ารัก เป็นแบบแขนยาวก็มีนะคะ นี่ตัวนี้ใส่ไปทำงานนะสวยๆนะคะ ใส่มีทั้งชายทั้งหญิงนะพี่นะ นะสวยนะคะ แล้วสีคือดีนะตัวนี้เป็นสีค่อนข้างดีเลยนะคะ นะพี่ดู
Oh,
ตัวนี้สวยนะคะสวยนะคะ เราดูกันแบบเร็วๆนะคะโอ้ตัวนี้มีปักเหมือนกัน สวยมากพี่ดูปักข้างหน้าปักไม่ได้คิ้ว
very cute.
เดี๋ยวพี่ดู
I wear?
No not have to wear this is a lady.
Okay.
เดี๋ยวพี่ดูสวยมากแล้วสีดำสีดำเข้มเลยเห็นไหมแล้วมีปักน้องบองด้วยนะเนี่ย <laughs> ปักน้องบองด้วยนะ นะสวยนะพี่นะพี่ดูตัวนี้ไซส์ผู้ชายนะ
Denim,
แนะนำนะคะแม่แนะนำวันนี้ไซส์ผู้ชายนะ
Denim Hong Kong, huh?
ฮ่องกงนะคะ พี่ดู สวยนะตรงนี้ทรง crop นะคะ สวยเราดูกันไปนะคะ ดูกันไปเรื่อยๆนะ เนี่ยตัวนี้มี hood อีกแล้วนะได้ hood อีกแล้วนะ คะพี่จ๋า
Again hoodie.
ไม่ได้คิ้วนะ
Very cute.
ไม่ได้คิ้วนี่ hood เมื่อกี้ไซส์ชายนี่ไซส์หญิงนะคะ น่ารักเชียวพี่จ๋าน่ารักเชียวนะคะ
Oh, so see this.
hood มา hood มาเยอะเลย
Again not come.
hood มานะ
Very good, huh?
ไม่ได้กูดเป็น hood นะพี่นะเป็นยีนแล้วก็มี hood นะอย่างเงี้ยเท่นะคะ นี่พี่ดู เท่ๆนะคะพี่จ๋าเท่ๆนะคะ เป็นงานผ้ายีนนะคะ You can wear I will do นี่นะคะเดี๋ยวให้แบบ แม่ค้าทำบ้างนะคะ เดี๋ยวเราดูด้วยกันนะพี่นะเดี๋ยวเราดูด้วยกันดูตัวนี้สีขาวนะคะพี่ขา ตัวนี้สีขาวนะแม่ค้าเอาออกก่อน
Gap. Gap, huh, Sai? This one.
ตัวนี้แบรนด์ Gap นะพี่จ๋าตัวนี้แบรนด์ Gap นะคะนี่พี่ดู งานคืออย่างดีเลยนะพี่นะพี่ดูงานเขาคืออย่างดีเลยนะคะ เป็นงานผ้ายีนนะผ้ายีนนะพี่นะ ตัวนี้ NY ยีนนะคะตัวนี้เป็นเสื้อกั๊ก สวยๆเนี่ยตัวนี้เขาเรียกทรง crop ตัวนี้วัยรุ่นชอบมากเลยพี่รู้ไหมเนี่ยเราใส่อย่างเงี้ยแล้วก็ใส่กับเสื้อยืดนะขายอย่างดีนะพี่นะ ขายคืออย่างดีเลยนะคะพี่จ๋า เนี่ยพี่ดู นี่แบรนด์ทั้งนั้นเลยนะพี่นะตัวนี้แบบวินเทจมากพี่ดูจ้ะ พี่ดูลายเขาซะก่อนดูข้างหลัง ดูข้างหลังนะพี่นะแล้วพี่ดูข้างหน้า สวยมากนะพี่นะงานเขาคือสวยมากนะคะ นี่พี่ดู เนี่ยพี่ดูซะก่อนพี่ดูสีนะคะแจ็คเก็ตยีนเนาะ
I have same this.
Yeah you have seen this
Yeah.
ตัวนี้แบรนด์ Topman นะพี่นะบางบอกบางมีเหมือนกันแบบรุ่นนี้เลยนะ Topman นะคะ มือหนึ่งนะคะ so much exclusive นะคะ
Yeah.
นะสวยมากนะคะพี่จ๋า
So Mark, I have
สวยมาก บางก็มีตัวหนึ่งนะบางซื้อมือหนึ่งนะเนี่ยสวยมากนะพี่นะ
same like this.
และหนูให้พี่ไปในราคาทุนตัวละ23 บาทคือแบบ คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงพี่ดูโคตรเท่สีคือแบบดีมากนะคะพี่จ๋า ทุนตัวละ23 บาทนะพี่นะเอาไปขายกันราคาแบบ สบายสบายนะคะ กระสอบละ2,300นะคะ เป็นโปรโมชั่นช่วงนี้เท่านั้นนะพี่นะ พี่ดูก่อนพี่ดูก่อน งานน้องให้คือสวยมากนะคะ งานน้องให้คือสวยมากนะคะพี่จ๋าในราคาทุนตัวละ 23 นะคะ อาทิตย์หน้าแต่ว่าจะขึ้นเป็น 2,500 แล้วนะคะ อาทิตย์นี้ให้เป็นโปรโมชั่นให้พี่ๆนะคะ นะพี่ดูค่ะ สวยนะคะพี่จ๋า
สวยมากอ่ะ
สวยมากนะ ราคาคือดีมากนะคะ เป็นโปรโมชั่นให้พี่ๆได้ไปขายกันนะคะ เรามาดูกันไปนะคะพี่ๆจ๋า อยากให้พี่ได้งานสวยๆไปขายกันนะคะ ดูงานยีนยีนเขาคือสีเข้มมากนะคะ แบรนด์โซโนมาด้วยนะคะ เป็นงานแบรนด์นะพี่นะ สีคือเข้มมากนะคะพี่จ๋า สีเขาคือเข้มมากนะคะ งานคือแบบออกมาสวยเลยนะน้องให้ดูนะคะ งานออกมาสวยเลยนะคะ พี่ดูตัวนี้เป็นน่าจะเป็นทรงผู้ชายนะคะ Hunter Run นะคะ เนี่ยพี่ดู โอ้โหอย่างเท่เนาะเท่มากนะคะ พี่ดู อย่างเท่นะพี่นะ เท่มากนะคะ ถ้าใครอยากขายนะคะแจ็คเก็ตยีนนะคะ ตัวนี้ทุนตัวละ23 บาทเองอะ ถูกมากนะพี่นะ ราคาพิเศษให้พี่ๆขายเลยนะคะ เนี่ยราคาพิเศษให้พี่ๆขายเลยนะ มีแบรนด์ทุกตัวเลยนะ แต่น้องอาจจะไม่ได้อ่านให้ดูนะคะ แต่ว่ามีแบรนด์ทุกตัวเลยนะ งานคือสวยมากนะคะพี่จ๋า ไม่ได้พูดนะ
Very good.
งานคือสวยมากนะคะ เนี่ยให้พี่ดูนะคะ งานคือสวยมากนะคะ เป็นแจ็คเก็ตยีนที่ค่อนข้างสวยเลยจ้ะ งานสะอาดขายได้ทุกตัวนะพี่จ๋า งานสะอาดขายได้ทุกตัวนะคะ พี่ดูนะคะ สีซีดก็มีนะ ดูค่ะ สวยนะคะพี่จ๋า สวยนะ นี่พี่ดูมูดทรงวัยรุ่นนะ อย่างเงี้ยคือขายดีมากนะพี่นะ เป็นแนวใส่กับเสื้อครอปนะคะ วัยรุ่นชอบนะคะ พี่ดูค่ะ ตัวนี้เป็นปักนะคะ ตัวนี้แบรนด์เดนิมโครนะคะ พี่ดู สวยมากนะพี่นะ พี่ดูค่ะ สวยนะคะพี่จ๋า พี่ดูนะคะ สวยนะคะ สวยมากๆเลยนะพี่นะ คือ2,300ที่ได้ไปคือคุ้มมากนะเพราะว่าปกติกระสอบยีนน่ะน้องขาย 3,000 ขึ้นนะพี่นะปกติกระสอบยีนน้องขาย
Wow. สวยมากใช่
3,000 ขึ้นนะสวยมากนะคะพี่จ๋างานคือสวย
อเมริกา
แบรนด์อเมริกานะคะเฟดดิตกอรีนะคะเป็นแบรนด์ด้วยนะพี่นะแล้วคืองานสวยมากพี่ดูสวยจริงๆนะคะพี่จ๋าทุน23 บาทนะพี่นะ
Someone is asking.
ทุน23 บาทนะคะอ๋อเสื้อเบอร์2หมดค่ะ มีอันนี้เป็นมียีนนะคะแดอาร์ตอ๋อเบลอ๋อแบรนด์ T-shirt number 2ตัวนี้แบรนด์ดีโคนะคะพี่จ๋าดูนี่ตัวนี้ยีนสีก็มีนะพี่นะ
Okay.
เดี๋ยวดู คืองานเขาอย่างดีเลยนะพี่นะงานเขาอย่างดีเลยนะคะไม่ได้พูดนะ
Very good.
งานอย่างดีเลยนะคะลายตารางก็มีนะพี่นะลายตารางก็มีนะหวานๆนะคะ แต่ละตัวคือสีคือดีมากนะแต่ละตัวสีคือดีมากนะคะพี่จ๋าพี่ดูค่ะ งานเขาคือแบบสวยๆงานได้ขายนะพี่นะ งานได้ขายงานสะอาดนะคะ นี่ตัวนี้เป็นยีนชายนะพี่นะ อันนี้ Denim Gear นะคะ Denim Gear นะคะเดี๋ยวพี่ดูเป็นแบรนด์นะพี่นะเป็นแบรนด์นะคะ นะปังนะพี่นะดู คือโคตรเท่อะอันนี้โคตรเท่นะอันนี้ไซส์ผู้ชายนะคะ คือแบบดีมากนะพี่นะดีมากนะคะ เดี๋ยวเราดูกันต่อไปนะคะพี่จ๋าเดี๋ยวดูกันแบบเร็วๆนะ เนี่ยสวยๆนะคะพี่จ๋าสวยๆนะคะ นี่อันนี้สีชมพูอ่อนๆครีมๆนะชมพูอ่อนๆครีมๆสวยจังเลยอ่ะพี่จ๋าสวยนะพี่ดู ทุนตัวละ23 บาทคุ้มสุดๆนะพี่นะคุ้มสุดๆนะคะพี่จ๋ามีของผู้ชายไหมพี่จิตรินตัวนี้เป็นชายปนหญิงค่ะถ้าชายล้วนไม่มีนะพี่นะ
Ask them.
ชายล้วนไม่มีนะจะเป็นชายปนหญิงเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้ก็เป็นของผู้ชายนะพี่นะ พี่เจตรินอย่างเช่นตัวนี้ก็เป็นของผู้ชายนะเป็นชายปนหญิงนะพี่จ๋าชายปนหญิงนะเท่ๆเลยนะพี่นะ ตัวนี้แบรนด์ what is this brand
Brand Hidden Agenda.
Hidden Agenda อันนี้หัวเลยนะพี่นะ นี่หัวเลยนะเนี่ยพี่จ๋าอันนี้หัวตัวแพงนะวินเทจนะพี่จ๋า
Hmm.
ปังๆอ่ะพี่จ๋าน้องบอกเลยนะปังๆนะคะ เนี่ยพี่ดู งานคือสวยมากแบรนด์ทั้งนั้นนะคะอาจจะไม่ได้อ่านให้ดูทุกตัวนะพี่นะ เราอาจจะไม่ได้อ่านให้ดูทุกตัวนะอันนี้เป็นปักทั้งตัวเลยปักลายดอกไม้นะพี่นะปักลายดอกไม้ปักทั้งตัวเลยนะคะ สวยมาก สวยมากนะพี่นะ
Hey, someone
มีเชิ้ตยีนบางผู้หญิงไหมคะเชิ้ตยีนบางเข้าวันที่25จ้ะพี่จ๋า เอาตัวนี้ไปขายก่อนไหม2,300นะพี่นะ2,300สวยจังเลยพี่จ๋า2,300นะตกทุนตัวละ23 บาทนะพี่นะขายตัวละ100ชิวๆนะพี่จ๋า ตัวละ100 150 199ยังได้เลยนี่แจ็คเก็ตยีนนะพี่นะแจ็คเก็ตยีนนะขายยังไงก็ คุ้ม
Old Navy.
ให้ไปในราคาทุนตัวละ23คุ้มสุดๆนะพี่นะคุ้มสุดๆนะ อันนี้แจ็คเก็ตยีนแบรนด์นะไม่ใช่แจ็คเก็ตธรรมดานะพี่จ๋าแจ็คเก็ตยีนแบรนด์นะคะพี่จ๋าดูค่ะสวยนะคะพี่จ๋าดูนะคะสีเข้มๆเลยนะคะพี่จ๋า เดี๋ยวเราให้ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ นี่พี่ดู สวยนะคะพี่จ๋า จะให้ดูกันไปนะคะให้ดูกันไปนะคะพี่ขา นี่ตัวนี้ก็เป็นแบบว่า มี hood อีกแล้วนะคะแบรนด์มูด้านะคะมูด้านะคะเป็นมี hood นะเป็นยีนไหมพรมมี hood ขายดีนะพี่นะ ตรงนี้สีสวยจังเลยนะคะ ตัวนี้แบรนด์อาร์มีรัสนะคะ สวยนะพี่นะสวยนะคะ เป็นแบบสีครีมฟ้าสวยนะคะพี่จ๋าดูค่ะ ดูค่ะ สวยนะพี่นะดูค่ะ
สวยมาก
สวยมากนะพี่นะ แบรนด์ทั้งนั้นเลยนะคะ นี่พี่ดูค่ะ งานสวยๆนะ มี hood นะตัวนี้สีดำมี hood นะคะสวยจังเลยนะคะพี่จ๋า งานคือสวยนะคะ นี่พี่ดูค่ะ ตัวนี้ The Limited นะคะ The Limited นะคะเป็นแบรนด์นะพี่นะ งานเขาคือสวยมากนะคะอาจจะไม่ได้ใส่ให้ดูทุกตัวนะแต่จะให้ดู แบบเร็วๆนะคะพี่จ๋าดูแบบเร็วๆเลยนะ งานคือสวยนะคะพี่ขางานคือสวยนะคะโซโนมานะคะ นี่ดูแบรนด์ทั้งนั้นนะพี่นะแบรนด์ทั้งนั้นแล้วเป็นสีเข้มขายได้ทุกตัวเลยต้องขายให้พี่ไปในราคาตัวละ23 บาทนะคะตัวละ23 บาทกระสอบละ 2,300 นะพี่นะ โปรโมชั่นแค่ 2,300 เท่านั้นนะคะพี่จ๋า
สวยมาก
สวยมากค่ะสวยจริงๆนะพี่นะพี่ดูตัวนี้ พี่ดูตัวนี้ สวยมากนะพี่นะ นี่พี่ดู อันนี้ข้างหน้านะคะพี่ดูข้างหลัง สวยนะคะพี่ขา งานคือสวยเลยนะคะถ้าใครสนใจแนวนี้นะคะ น้องแนะนำเลยนะคะ งานสวยๆนะคะพี่จ๋า งานสวยๆนะคะ นี่ นี่พี่ดูตัวนี้ค่ะ โหตัวนี้เป็นดอกๆนะ เป็นดอกๆเป็นยีนแล้วก็เป็นลายดอกๆนะคะ นี่ค่ะพี่ดู สวยเลยนะทรง crop นะคะวัยรุ่นวัยรุ่นนะคะ มีทั้งงานชายงานหญิงนะคะพี่จ๋ามีทั้งงานชายงานหญิงอันนี้แบรนด์ล็อบนะคะมีทั้งงานชายงานหญิงเลยนะ โอ้โหพี่ดูตัวนี้สวยจังเลยอ่ะ นี่พี่ดูตัวนี้เราใส่กับเสื้อยืดนะสวยๆนะคะพี่จ๋าดูความหวานแล้วเป็นแบรนด์ด้วยนะ เป็นแบรนด์ด้วยนะพี่นะเอาไปใส่กับเสื้อยืดนะคะสวยๆนะคะ นี่สวยค่ะ แบรนด์ทั้งนั้นเลยค่ะพี่ขาแบรนด์ทั้งนั้นเลยนะ ดูความสวยของผ้านะคะ โหตัวนี้สวยจังเลยทุกคน
สวยมาก
สวยมากพี่ดู จะใส่ให้ดูนะคะ เนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ สไตล์ไหมพรมนะแม่ค้าน่าจะใส่ไม่ได้นะคะแต่ว่าสวยมากนะคะเป็นแบรนด์นะสวยนะคะพี่จ๋า เนี่ยสวยนะพี่นะแล้วก็มีฮูดนะหวานๆนะวัยรุ่นนะรุ่นนี้ อินเทรนด์เนาะ
อืม
นี่พี่ดูอันนี้มีขนด้วยนะมีขนด้วยนะ
โอ้โห สวยมาก
อันนี้มีขนด้วยนะพี่นะ
อืม
Jonas New York Signature นะคะ
very good ฮะสวยมาก
เนี่ย คุณนายมากอันนี้คุณนายมากนะคะพี่จ๋าพี่ดู
อืม
อลังการงานสร้างมากนะคะ เราดูต่อไปนะคะพี่จ๋า คอเดียนะคะแบรนด์นะคะ พี่ดูสีเขาซะก่อนนะพี่นะ ดูสีเขาซะก่อน สวยหวานค่ะ นี่พี่ดู โอ้โห very good นะ
อืม very good
แบรนด์ Topman นะคะตัวนี้แบรนด์ Topman นะมือหนึ่งแพงมากนะพี่นะ Topman มือหนึ่งคือแพงมากนะพี่นะพี่ดู เนี่ยเขาใส่กันอย่างเงี้ยใส่กับเสื้อยืดเนาะเท่ๆนะ very good เนาะ
very good.
เนี่ยเท่ๆนะถ้าใครสนใจนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ Denim jacket นะคะพี่จ๋าโปรโมชั่น 2,300 บาทเท่านั้นนะคะถ้าใครรับ denim jacket ทักมาได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ